โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel 4444 Channel นะครับ วันนี้ก็ มาเปิดกาชานะครับ ตู้ กลุ่มร้อยอสูรเมื่อก่อนตู้นี้มันไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวนี้มันปรับปรุงมาถือว่า รับได้อยู่ถ้าเกิดใครไม่มีเพชรก็เปิดสัก step แรก30เพชรไปก็โอเคเลย วันนี้ผมจะมาตามหา อันเบอร์ ควีน2แล้วก็เพจวัน ไปดู เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย กล่องทอง ธงทองโหโกฟ32ภูทองเฮ้ยขอต่ำๆ3ตัวได้ปะเนี่ยโหได้2เอาวะ เพจวันอันเบอร์ ควีนไซบอกโอเคควีน2ควีน2คิง2อะแล้วก็เพจวันเฮ้ยเพจวัน เหลือจะเชื่อ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยควีน โอ้ my god เอาเวอร์ชัน2ดิเพื่อนไม่เอาเวอร์ชัน1โอ้ยเหลือจะเชื่อไป step แรกผ่านไป เฮ้ย เอาว่ากล่องไม้ กล่องแดง กบ27ภูทองเอ้ยเอาเฮ้ยตัวเดียวเหรอเพื่อน2ตัวดิ มีไส้ในไหมไม่มี ควีนควีน2เออมันได้อย่างนี้ โอเคโอเค เวลอะไรวะ95ป่ะ เวล95โอเคขาดอีกตัวนะควีน2ผมจะทำไอ้ร้อยอสูรสีแดงอะตามคลิปในรีวิวเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ เฮ้ยยังไง เอาโอ้โหมีแหลก โอ้โหแล้วตัวเดียวเพียวลม ไม่มีเอามาลุ้น หมัดอันเบอร์ โหกระตุกจังวะ ได้อันเบอร์ว่ะ อันเบอร์นี่น่าจะ90ใช่ไหม เต๋ย91ว่ะ โอเคโอเคขาดอันเบอร์2ตัว ควีน1ตัวแล้วก็เพจวันเหมือนจะขาด2ตัวเหมือนกันนะ โอ้โหขาวเลย ข้ามดีกว่าโอ้โหไม่มีอะไรจริง35เศษ ผมน่าจะล้างหมดแล้วมั้งหา ถ้าตอนเป็นเมื่อก่อนยังหาฮูฮูนี่ผมน่าจะเซ็งจัดอะผมไม่ได้โอ้โหได้2ตัวเองเหรอ มาเหมือนรอบแรกเลย มาลุ้น2ตัวท้าย อันเบอร์
Nope.
โอ้โหถือเคียวมาแต่ไกลเหลือจะเชื่อแจ็ค โอ้ย เฮ้ย
Bruh.
โลเพจวัน เพจวันถือไปมาเลย ถือบ้องยาสูบมาแต่ไกลแบ็กมาเรีย เจ็บปวด ไป โอ้โหโล่ง เอาข้ามเลยดีกว่าวะอย่างนี้ เสียเวลาเอ้า ชี้ เฮ้ยเพจวันเพจวันกว่าควีน2เฮ้ยเหลือจะเชื่อโอ้โหสมพรปาก อย่างนี้ ควีนน่าจะเวล100เฮ้ยโอ้ยแฮปปี้เฮ้ย100จริงๆเพจวันอย่างนี้เพจวันน่าจะขาดตัวเดียวป่ะวะ เอ้ย96กว่าขาดตัวเดียวขาดตัวเดียว เออขาดตัวเดียวได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ขาวๆล้นๆไม่มีอะไรแต่สอดไส้ในมา2และตัวที่เราต้องการด้วย นี่ล่ะโอ้โห ข้ามเอ้ย ควีน1มาเฉยเอ้ยแต่ควีนมา ก็ไม่แฮปปี้นะเพราะว่า เราตันไอ้เราเวล100แล้ว ข้ามไม่มีเลย มีแต่ความว่างเปล่า โอ้ โอ้โห 3-2 เอ้าบูทองโหเหมือนเดิม2ตัวอีกแล้ว ขาดอะไรวะเพจวัน1ตัวกับอันเบอร์2ปุ๊บ แบ็กมาเรียคนดีคนเดิม มา ตัวอะไรตัวท้าย อันเบอร์ มันคู่เดิมเลยไม่ใช่หรอเพื่อน
Oh shit.
โอ้โห
Here we go again.
แจ็คแบ็กมาเรียเหลือจะเชื่อมาซ้ำกัน เหมือนจะปวด อะไรวะ คู่เดิมเลย นี่ไม่มีอะไรโล่ง โอ้ เฮ้ยอันเบอร์2ตัว เพจวันตัวหนึ่ง เพื่อน จะล้างตู้อยู่แล้ว ยังไง ขอ ลุ้นเป็น เอ้ย อันเบอร์เอาว่ะ อย่างเงี้ยขาดตัวเดียวดิ เออ 96 ขาดตัวเดียว ขาดตัวเดียว ขาดเพจวันการเบอร์ รอบสุดท้ายแล้วนะ ไป เฮ้ย เพื่อนมา โอ้โหธงแดง ภูทอง 2ตัวเลยตัวเดียว โห ตัวเดียว ถามจริง โอ้ จาน ขอ2ตัวดิ เฮ้ย ยังไง เฮ้ย อันเบอร์ เออ ให้มันได้อย่างนี้ อันเบอร์ เฮ้ย โอเค โอเค แฮปปี้ โอ้โห ขาดเป็ดวันตัวเดียว โอ้โห เกือบแล้ว แอบเจ็บปวด แต่ก็ไม่เจ็บปวดเท่าไหร่นะ ถือว่าแฮปปี้นะ เพราะว่ามันเป็นซับแดงที่ผมขาด เดี๋ยว ผมน่าจะสรุปให้นะว่าได้ตัวอะไรบ้าง โอเค ซับแดงผมก็ถือว่า เฮ้ย ผมแฮปปี้เลย โอ้โห ได้มาดู เดี๋ยวผมขึ้นก่อนหน้านี้ให้ดูว่าได้อะไรบ้าง นี่เป็นเวลร้อย เวลร้อยสองตัว แล้วก็96ตัวหนึ่ง เฮ้ย อย่างนี้ โอเค โอเค เดี๋ยว สรุปรวมกาชารอบนี้ว่าได้อะไรไปบ้างนะ เสียไป 540 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ล้างตู้หมดเลย โอเค เดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมน่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องซับมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย